สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนหรือว่าชาวราศีเมถุนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับหมอทิพย์นะคะ ในช่อง Tarot Oracle Lover นางฟ้าทิพย์กันค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดูดวงความรักนะคะ ความรักเดือนตุลาคม 2568 สำหรับชาวเมถุนเป็นอย่างไร วันนี้มาแบบจุกๆเลยนะคะ มีไพ่ทั้งหมด3สำรับและช่วงท้ายพาจับน้องเป็ดด้วยนะคะเพื่อนๆ น้องเป็ดคือ นี่นะคะนี่ถ้าใครที่ เคยอยู่กับแม่หมอมาตั้งแต่เริ่มแรกก็จะเห็นน้องเป็ดตัวนี้บ่อยๆเมื่อก่อนนี้นะคะเราไม่ได้เอาน้องเป็ดมาจับนานแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันด้วยไพ่ทั้งหมด3สำรับนะคะ ไพ่เหมียวครองโลกนะคะ ใครที่อยากได้ไพ่มีในตะกร้านะคะเหมียวครองโลกก็จะมีหนังสือให้ด้วยนะคะเพื่อนๆมีคู่มือนะคะ นี่ก็จะมี แบบนี้ ไพ่เหมียวครองโลกสวยงามน่ารักน่ารักนะคะ ใครเป็นทาสแมวบ้างเหมือนแม่หมอบ้างนะคะ จริงแม่หมอก็เป็นทาสหมาทาสแมวทาส อะไรที่แบบน้องสัตว์น่ารักน่ารักนั่นแหละนะคะ <laughs> ไพ่พรหมชาติค่ะ ไพ่ธรรมศิลป์นะคะ พระพิฆเนศ 3สำรับแล้วก็มี น้องเป็ดนะคะ น้องเป็ดเราจะจับช่วงท้ายกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไพ่ น้องแมวก่อนนะคะ ไพ่เหมียวของโลกนั่นเองนะคะ มาดูความรักสำหรับชาวราศีเมถุนหรือชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ความรักนะคะ โชตัน โอ้หกถ้วย หกถ้วยเนี่ยคุณจะได้รับความสุขจากบุคคลอันเป็นที่รักจะมามอบความสุขมอบผลประโยชน์ให้กับคุณ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนมีคนดูใจแต่ยังไม่ชัดเจน เขาจะเข้ามาหาคุณนะในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานนี้ การถูกมอบความรักนะคะ มอบเอาความรักมามอบให้ เอาความสุขมามอบให้ ได้ซึ่งผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ความรักของเขาหรือเธอคนนั้นที่เขาจะมอบให้กับคุณ สามเหรียญเขาจะแสดงความสามารถอย่างเต็มที่เลย และอยากให้คุณรับรู้ว่าเขาเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะ เขาเป็นคนที่ชอบ show off ด้วยนะคะ คือไม่รู้แหละ เขาเป็นคนที่ขยัน มีความภาคเพียรในเรื่องของการสร้างฐานะนะคะ เขาอาจจะบอก เขาอยากจะบอกคุณก็ได้นะคะ ถ้าใครที่มีคนดูใจอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นคนในอนาคตก็ได้ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอใครคนนั้นเลย อาจจะหมายถึงคนในอนาคตของคุณก็ได้ที่คุณจะได้เจอกันนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบแสดงความสามารถนะ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่พาคุณอดตายแน่นอน เขาเป็นคนที่ขยันหาเงินนะคะ เขาหรือเธอคนนั้น ไพ่ Hangman ค่ะเพื่อนๆ Hangman การรอคอยเขาทรมานเหลือเกินกับการรอคอยคุณในช่วงเวลานี้นะคะแต่ว่าบางทีเขาก็รู้แหละแล้วเขาก็ ปล่อยวางได้กับบางสิ่งไม่อยากจะ เร่งรัดคุณอะไรแบบนั้นนะคะสำหรับใครที่รอคอยเรื่องของการแต่งงานหรืออะไรแบบนั้นหรืออาจจะหมายถึงใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยเขาก็ยังรอคอยเพื่อที่จะพบเจอกันกับคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดโดยที่ไม่ได้มีใครเลยมาเข้ามาในช่วงเวลานี้เอาแล้วนะคะมีเกณฑ์ลงเอยมีเกณฑ์การได้สมหวังความสุขอย่างเปี่ยมล้นทั้งครอบครัวเลยถ้าคุณเป็นชาวโสดจริงๆโดยที่คุณไม่มีใครเลยยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะอยู่กับครอบครัวของคุณที่มีความสุขมากมายพ่อแม่รักเมตตาให้การสนับสนุนให้ความรักให้ความสุขกันทั้งครอบครัวนะคะพลังงานนี้ถ้าหากว่าเป็นคนโสดจะได้พบเจอกันเขาอาจจะพาคุณไปหาครอบครัวก็ได้หรือเปิดตัวเลยมีความชัดเจนกับสิ่งที่รอคอยมาเนิ่นนานแล้วหลังจากที่เขาแบบพร้อมและ ทำมาหากินหาเงินหาทองพร้อมที่จะเอาคุณไปดูแลไป ไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นชายคุณอาจจะเจอนารีบุญธรรมก็ได้นะหรืออาจจะเป็นหญิงน่ะอาจจะเป็นคู่ของคุณอาจจะมา ฉุดดึงคุณขึ้นให้พาร่ำรวยไปด้วยกันให้พามีความสุขไปด้วยกันนะคะ สีดาบสีดาบคือการพักนะคะพักผ่อนอาจจะหมายถึงว่าช่วงห่วงเวลานี้อาจจะอยากให้คุณพักผ่อนก็ได้สำหรับบางคนอาจจะมีเกณฑ์การได้ไปพักผ่อนหยุดนิ่งเรื่องของบางสิ่งแต่ว่าไปมีความสุขด้วยกันนะคะไปท่องเที่ยวไปอะไรก็ตามทีมามอบความสุขให้และขออยากให้คุณ หยุดพัก เพื่อให้เวลากับเขาก็ได้ถ้าใครที่มีคน ดูใจกันแล้วถ้าเป็นคนที่ มีคู่แล้วดูใจกันอยู่ชัดเจนแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะอาจจะหมายถึงเขาอยากจะขอเวลาพักผ่อนอยู่กับคุณก็ได้สิ่งที่เขาจะมามอบให้กับคุณจะเป็นตั๋วเครื่องบินอาจจะเป็น อะไรดีๆที่จะพาให้แบบไปมีความสุขร่วมกันกับสิ่งที่คุณหรือเขาก็ตามต่างรอคอยเวลาที่จะได้มาเจอกันนะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมามันอาจจะเป็นโอกาสอันนี้ที่ว่าถ้าไม่ได้เป็น toxic จริงๆนะคะเพื่อนๆในกรณีที่ว่าไม่ใช่ทะเลาะกันก็ยังหมายถึงว่าอยากพักผ่อนอยากหยุดพักผ่อนจากการงานอะไรต่อมีอะไรแล้วขอไปท่องเที่ยวไปผ่อนคลายไป relax ไปมีความสุขด้วยกันแต่ถ้าในกรณีที่ใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้อาจจะหมายถึงว่า อาจจะแบบหยุดความสัมพันธ์นิ่งก็ได้นะคะประมาณนั้นนะคะแต่ไม่ได้ทำร้ายกันนะสีดาบนะยังหมายถึงว่าหยุดพักนิ่งไม่ขยับหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ พลังงานของ The Magician ความสามารถพิเศษมีอะไรที่เหนือคนอื่นเขานะคะ พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้มีความสามารถพิเศษไม่ว่าจะเป็น ความสามารถทางใดก็ได้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ เป็น คนที่ฉลาดนะ เป็นคนที่มีอะไรที่พิเศษเหนือคนอื่น บางทีอาจจะเป็นภาวะของความกล้าหาญ กล้าคิดกล้าทำ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะเข้าหาคุณก็ได้นะคะ The Magician เพราะว่าเขามีอะไรที่พิเศษเหนือคนอื่นเขา ความสามารถพิเศษรอบด้านในตัวตนของเขา เป็นคนที่เก่งฉลาด แล้วมีความสามารถมากนะคะ Infinity พลังงานของ The Magician เป็นคนที่มีพละกำลัง เก่งด้วยฉลาดด้วย มีความทะเยอทะยานในการมุ่งมั่นที่จะเข้าหาคุณก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่รอคอยการเข้าหากัน แล้วได้รับชัยชนะไปเลยแฮปปี้เบิกบาน พร้อมฉลองนะคะ ชัยชนะนี้เป็นของเขาแล้วแหละ ก็ช่วยไม่ได้นะ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณจนคุณใจอ่อนให้กับเขานั่นแหละสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชัดเจนนะ คุณอาจจะเคลิ้มไปกับเขา เผลอใจให้กับเขาไปโดยที่ไม่รู้ตัวเขาก็ได้ชัยชนะไปแล้ว เย้ <laughs> นี่ แล้วไพ่พบเรือนปัตตานีเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากได้รับชัยชนะไม่ว่าเขาจะมีคู่แข่งเลยก็ช่างเขาไม่ย่อท้อเขาจะใช้ความสามารถพิเศษของเขานี่แหละ ให้ได้มาซึ่งพิชิตใจของคุณ แล้วสิ่งที่เขาเพียรพยายามที่จะเข้าหาคุณ เข้าหาบ่อยๆจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นแหละ แล้วพาคุณเข้าหาครอบครัวด้วยก็ได้ บางคนอาจจะได้ทำธุรกิจร่วมกันก่อนอันนี้แล้วก็ได้นะคะ อุ้ยนั่งสบายๆก็เอาไปเลยเนี่ยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพื่อนๆสุขกายสบายใจไม่พอความราบรื่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยอีกด้วยซ้ำบางทีคุณอาจจะงงเลยทีเดียวว่าอ้าวก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่จะเข้าหาเขาหรือเข้าหาคุณก็ได้พลังงานอาจสลับกัน แบบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณไม่คิดว่ามันจะง่ายแบบนี้ ซึ่งบางทีคุณอาจจะแบบโอ๊ยไม่คิดว่าเขาก็จะชอบเราเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ ไม่กล้าแสดงออกรอคอยแอบชอบอยู่อะไรแบบนี้ปรากฏว่าสุดท้ายเขาก็ชอบแล้วก็ได้รับ ความลงเอยที่ชัดเจนนะคะ ได้รับชัยชนะได้ครองใจซึ่งกันและกันมาอย่างง่ายดายด้วยซ้ำไป อุ้ยนะคะ พลังงานของการพูดที่มีอำนาจนะคะ อำนาจในด้านของการวางตัววางตน เป็นคนที่ฉลาดสุขุมรอบคอบ เขาอาจจะทำกิจการการงานเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้าคนนายคนก็ได้นะคะ หรือพลังงานสลับสับกันกับคุณก็ได้ นี่คือราชาถ้วยนะคะ เป็นคนที่เติบโต เป็นคนที่มีอาชีพหน้าที่การงานที่ดีนะเป็นตำแหน่งหัวหน้าหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นคุณเองก็ตามทีนะคะ โอ้ยเพื่อนๆก็ไม่รู้สินะแม่หมอก็ไม่ได้อวยนะเนี่ยแบ่งแม่หมอบ้างได้ไหม <laughs> แกล้งเพื่อนๆกัน <laughs> อุ้ยจะเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนไม่ทันเอาซะแล้วทีเดียวคือพลังงานไพ่10เหรียญมา ผนวกแล้วเล็งกันกับ10ถ้วยโอ้ยแล้วมีเนี่ย6คทาพลังงานของคุณดีและดีไม่รู้จะบอกว่าดีไปยังไงอ่ะดีมากช่วงเดือนเนี้ยเดือนตุลาคมน่ะนะคะเพื่อนๆพลังงานความรักของคุณเนี่ยดีมากนั่นเลยแปลว่าการที่คุณรอคอยที่จะได้พบเจอกันจะมีเกณฑ์ลงเอยไปในทางที่ดีหรือไปพักผ่อนไปมีความสุขด้วยกันน่ะบางทีอาจจะเคลียร์งานช่วงเวลานี้อาจจะกำลังเคลียร์งานแล้วไปไหนมาไหนด้วยกันก็ได้หรือถ้าเป็นคนโสดก็จะได้ไปอยู่กับครอบครัวไปทำอะไรกับครอบครัวก็ได้นะคะ และมีความสุขนะคะเพื่อนๆร่ำรวยมั่งคั่ง สุขกายสบายใจอะแฮปปี้เบิกบานหมดเลยอะนะคะ พูดปุ๊บมาปั๊บเนี่ย <laughs> ใจหมองมัวนะคะสำหรับบางคนนะคะบางคนก็อาจจะแบบรอคอยด้วยความวิตกกังวลนะคะจิตใจเศร้าหมอง น้อยใจก็ได้นะคะบางคนอาจจะเจอสภาวะของการน้อยใจที่ว่า รอให้พักผ่อนนะ รอคอยให้แบบหยุดเรื่องของการงานหาเวลาให้ตรงกันแล้วไปเพื่อที่จะแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการเงินอะไรเลยอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการรอเพราะว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเวลาด้วยก็ได้นะคะ Page of Swords นะคะ คนอายุน้อยถือดาบ Page of Swords จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณในการตัดสินใจจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เลือกคุณแล้วเขาไม่เปลี่ยนใจแล้วเขาไม่ลังเลด้วยพลังงานของความอดทนมีความภาคเพียรในการจะฟันฝ่า ให้ได้พิชิตให้ได้ซึ่งหัวใจของคุณอะศึกษาเราเรียนเปิดหนังสือตำรับตำราว่าทำยังไงจะชนะใจคุณเนี่ยนั่นแหละนะคะสุดท้าย เขาอดทนรอคุณได้แล้วเขาก็เพียรที่จะเข้าหาคุณด้วยในการที่จะจีบ เข้าหา ให้ได้ซึ่งผลประโยชน์พาให้มีความสุขนะไม่ได้นำพาซึ่งความทุกข์ให้กับคุณหรอกนะคะแต่บางทีเขาอาจจะน้อยใจที่คุณอาจจะไม่มีเวลาให้กับเขาหรือน้อยใจที่คุณยังไม่ได้ชัดเจนกับเขาแต่เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะแต่สุดท้ายลงเอยไปในทางที่ดีนะเนี่ยบางทีอาจจะหมายถึงเขาหรือคุณเองก็ตามที่อาจได้รับมรดกความร่ำรวยเข้ามาเนี่ยในช่วงเวลานี้นะคะ มาจากความสามารถของเขาหรือเธอคนนั้นหรือจะเป็นคุณเองร่วมด้วยก็ได้ทุกอย่างได้มาอย่างง่ายดายราบรื่นร่ำรวยความสุขแบบเปี่ยมล้นพลังงานอย่างเหลือเฟือและไร้ขีดจำกัดอย่าง The Magician ที่เป็นผู้ที่มีอะไรที่พิเศษเหนือคนอื่นเขานะคะมาดูกันด้วยไพ่พรหมชาติกันค่ะ อุ้ยพลังงานดีจังเลย หมอเคลียร์ให้ใหม่ก่อนนะคะ 6ถ้วย 9ถ้วย โอ้ยพลังงานดีแซบเวอร์นะคะทุกคน แซบมากนะคะบอกเลย พลังงานของคุณแซบจริงๆ อันไหนดี อันไหนก็ดีหมดนะโอ้ยนะคะ <laughs> แม่หมอเกิดอาการแล้วนะ <laughs> การมือสั่นแล้วเลย ร่ำรวย มาดูกันด้วยไพ่พรหมชาติกันนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ดวงความรักของชาวราศีลัคนาราศีเมถุนเป็นอย่างไรคะ ไพ่พรหมชาติจะบอกอย่างไร จะได้อะไรจากคนรักคนดีของคุณนะคะ อุ้ยการงาน เห็นไหม เขาเป็นคนที่เอาการเอางาน บางทีคุณเองอาจจะน้อยใจกับการที่เขามุ่งมั่นสร้างฐานะสร้าง ทำงานหาเงินเพื่อคุณนั่นแหละนะคะ เพื่อความสุขเพื่อความร่ำรวยเห็นไหมคะ ร่ำรวยแล้วสุขกายสบายใจอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้อยากไปเที่ยวได้ทำทุกอย่างก็ทำเพื่อคุณทั้งหมดเลย และบางคนอาจจะได้ทำการงานร่วมกันก็ได้นะคะ อาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ เอาหรือคนนี้นะคะ อาจจะได้เปิดกิจการด้วยกันด้วยซ้ำนี่นะคะ โชคดีพาณิชย์นะคะ มหาธโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความมั่งคั่งมั่งมีและรุ่งเรืองผลประโยชน์เพียบนะคะ บอกเลย อาจได้เปิดกิจการร่วมกัน หรือบางคนทำกิจการร่วมกันอยู่แล้วด้วย ก็อาจจะแบบเป็นไปในทิศทางที่ดีพากันรวยมากขึ้น การค้าการขายของคุณก็จะแฮปปี้มากขึ้น คุณอาจจะเกิดปีวอกนะคะ หรือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีวอกก็ได้ ปีวอกโดดเด่นทางด้านเพศชายตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย ไหวพริบดี ขี้เล่น เป็นคนที่ชอบ เป็นคนร่าเริงแจ่มใส ชอบทำอะไรก่อน ไม่ค่อยชอบวางแผนนะคะ แต่ว่าก็ผ่านกับทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดี โอ้นะคะ จะมีคนเหลือใจ อิจฉาริษยานะคะ กล่าวหาว่าร้าย ถ้าใครที่มีคนดูใจอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีคนเหลือใจในความสัมพันธ์ แต่บางทีถ้าเกิดคุณยังดูกันไม่ดีพอ คุณต้องดูดีๆก่อนนะว่าคุณไป อะไรกับคู่ใครเขาหรือว่าอะไรแบบไหนก็ได้ บางคนอาจจะถูกกล่าวหาว่าร้าย ไปมีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้เรื่องให้เสียหายหายนะคะเพื่อนๆ แต่อย่าได้วอรี่นะคะ อย่าได้วิตกกังวล ปีกุล คุณอาจจะเกิดปีกุล คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ความบริสุทธิ์ผ่องในตัวตนของคุณเองนะ กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ทำตัวน่ารักน่ารักสบายสบาย คนอยู่ใกล้ก็รีแลกซ์และผ่อนคลายไปด้วย เนี่ยความบริสุทธิ์มันดังดอกบัวเนี่ยนะคะเพื่อนๆ บริสุทธิ์ผุดผ่องนี่เลยนะคะ ดูเจ้าเนื้อเจ้าเนื้อหน่อย แต่ว่าเป็นผู้ที่โดดเด่นทางด้าน เพศหญิงคือพารวยนั่นเองนะคะ พาร่ำรวย ปีชวดนะคะ ปราดเปรื่องสังคมกว้างขวางปรับตัวเก่งนะคะ ปีชวดจะโดดเด่นทางด้านเพศชาย คือเป็นเทวดาผู้ชายนะคะ ตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะ ปีวอกกับปีชวดโดดเด่นทางด้านเพศชาย ตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย ส่วนปีกุลโดดเด่นทางด้านเพศหญิง ตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย เดี๋ยวเราจะมาดู อย่าไปได้ใส่ใจกับคนที่กล่าวหาว่าร้ายนะคะเพื่อนอย่าเอาจิตใจของเราไปยุ่งอะไรกับใครที่จะอิจฉาริษยาคุณนะคะ ไพ่ค่ะมาสีจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวเมถุนคะ ฟังหูไว้หู ใครที่กล่าวหาว่าร้ายคุณ ใครที่สอดเสียดคุณหาเรื่องหาราวให้กับคุณนะคะ บางคนอาจจะมามีคนมาเป่าหูโน่นนี่นั่นสารพัดให้คุณแบบหลงเชื่อว่าคู่ของคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรืออะไรก็ตามที แต่คุณก็จะต้องดูให้ดีก่อน ถ้ายังไม่ชัดเจนเรื่องของความสัมพันธ์ยังไม่รู้จักกันดีพอนะ เราต้องรู้จัก บ้านช่องเรือนชานเขาต้องมีเกณฑ์ต้องเดินทางไปมาหาสู่กัน ต้องมีตัวมีตนจริงหรืออะไรต่างๆนานานะคะ บางทีคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังคนที่เป็นโลกโซเชียลออนไลน์นะคะเพื่อนๆความรักที่มาแบบที่ไม่ได้จริงใจเป็น call center ในเรื่องของความรักมานะคะสแกมเมอร์พวกนั้น วันแห่งความรักคุณมีเกณฑ์สมหวังเรื่องของความรักอย่างหวานหวาน <laughs> หวานมากนะคะ ฉลองเลยสิรออะไร นี่ก็ฉลองนะคะ นี่ก็ประสบความสำเร็จนะคะ นี่ก็ฉลองความสุขอย่างเปี่ยมล้นที่คุณจะได้รับ จงรับเอาไปได้เลย ชัยชนะนี่ confirm ใช่เลย เอาไปเลยชัยชนะนี้เป็นของของคุณหกคทาก็คือการได้รับชัยชนะนี่ก็ขึ้นมาตรงๆเลยนะคะ เอาพารวยอีกนะคะ รวยแล้วรวยซ้ำรวยซ้ำแบ่งแม่หมอด้วย <laughs> ใครรวยแล้วก็แบ่งแม่หมอด้วยนะทุกคนแม่หมอยังมีเยอะๆอยู่เลยนะคะยังไม่มีปัญญาจ่ายหนี้เลยเนี่ยนะคะ ทุกคน <laughs> บางคนบอกใช่แล้วเรานี่นะจะไปเหมือนเรานี่เหรอจะไปเหมาะสมกับเขา บางคนน้อยใจโชคชะตาชีวิตของตัวเองว่า หารู้ไหมว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้มองคุณภายนอกเขาดูที่ภายในจิตใจของคุณ บางคนอาจจะหน้าตาไม่สวย อาจจะไม่หล่อแต่ว่าก็ได้ชนะใจกัน บางทีคุณเองนี่แหละอาจจะเป็นคนที่น้อยใจ หรือถ้าพลังงานมันสลับกันอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่น้อยใจว่าเขาจะคู่ควรกับคุณเลยน้ำหนักอย่างเขาเนี่ยนะ เอาเดี๋ยวตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาของตัวเองก่อนสิเนี่ย หรือบางคนอาจจะถูกกล่าวหาว่าพอมีไพ่ ใบเนี้ยขึ้นมาเอาไปไหนแล้วนะคะ ไพ่คนต้องถือคาเนี่ยไพ่ใบนี้ไพ่นักโทษเนี่ยคือถูกกล่าวหาว่าร้ายถูกใส่ร้ายป้ายสีอะไรแบบเนี้ยนะคะก็อาจจะหมายถึงคนเหล่านี้แหละเขาจะบอกว่าว่าคุณน่ะไม่เหมาะกับคู่ของคุณหรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่อยากให้คุณไปฟังคนเหล่านั้นที่เข้ามา อิจฉาริษยาแล้วเหลือใจคุณน่ะนะคะเพื่อนๆเหลือใจภาษาไทยกดหนึ่งอิจฉาแล้วแหละนะ <laughs> นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะ มา จับน้องเป็ดกันนะคะเพื่อนๆ เราจะมาจับน้องเป็ดกัน ใส่ไหนดีนะคะทุกคน น้อยเสียเหลือเกิน มาหมอเคลียร์ไพ่ก่อนดีกว่านะทุกคนมันจะได้ไม่เกะกะนะคะ สักครู่เฉลิมฉลองอุ้ยพร้อมพร้อมพร้อมมากพร้อมรวยพร้อมสมหวังในความรัก <laughs> โอ้ยแม่หมอก็จะ นี่อินดูนะคะปีนักษัตริย์มีปีกุลปีชวดปีวอกนะคะเพื่อนๆ มีแต่ไพ่ดีๆซะด้วยสิเนี่ยเอาไปเลยเนี่ยนะคะ โชว์ตามนี้แล้วกัน เฉลิมฉลอง พารวยชัยชนะ โอ้ เยอะแยะ เยอะมาก นี่ละกัน มันจะน้อยไปนะคะเอาไว้วางอันน้อยแล้วกันถ้าอาชีพขึ้นมานี้อาจจะหมายถึงเป็นเพื่อนๆเองก็ได้นะคะอาชีพเป็นวิศวะนะคะ วิศวกร ชาว farmer นะคะชาวเกษตรนั่นเอง ชาวกุ๊กนะคะเป็นกุ๊กทำอาหารนะคะแบ่งแม่หมอด้วยนะ <laughs> แม่หมอจึงจะหิวอีกแล้วนะทุกคน เป็นศาลตุลาการก็ได้คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นศาลตุลาการหรืออะไรที่เกี่ยวกับกฎหมายก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งเป็นเชฟก็ได้ หรือจะเป็นคนที่มาเพื่อทำกับข้าวให้กับคุณก็ได้อาจจะมาเป็นคนสร้างบ้านให้กับคุณก็ได้นะคะ เป็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์รักษาความปลอดภัยให้กับคุณมาเพื่อดูแลมาเพื่อปกป้องคุณนะคะ อักษรมีอะไรเนี่ย อักษรอ่ะ อันนี้เป็นผู้ชายรอ อะไรนะ แฮนซัมเนี่ย <laughs> หล่อเราเอาการ ถ้าเป็นคุณนี่อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้สลับกันนะคะเพื่อนเป็นผู้ชายที่แบบ มี ภูมิฐานนะคะเป็นคนวัยกลางคนขึ้นไป เขาให้กำลังใจคุณหรือคุณเองนี่แหละนะคะ จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันพากันร่ำพากันรวยนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี เขาจะไม่พาคุณอดหรอกนะคะ ด้วยพลังงานของน้องอมอนี้ <laughs> น้องวัวนมนั่นเองนะคะ จะไม่อดไม่อยากเลย เขาเป็นเดอะซันสำหรับคุณพร้อมที่จะพาคุณเติบโตส่องแสงสว่างให้กับคุณเนี่ยนะคะ รุ้งทอประกายพร้อมแล้วที่จะทอดสะพานให้กับคุณสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อุ้ยนี่ก็รุ้งนะคะ เป็นรุ้งที่ยอดเยี่ยมนะคะ The best นี่เอาไปเลยนะคะ รุ้งทอประกาย ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ดอกไม้เขาอยากจะชื่นชมคุณ เขาอาจจะมามอบความรักให้กับคุณความสวยๆงามๆ ความบริสุทธิ์ผุดผ่องของดอกไม้นะคะ หรือ อาจจะเป็นภาวะของการเขาอยากชื่นชมคุณนะคะ เยอะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ แบบอวยคุณนะอะไรแบบนี้นะคะ หางนางเงือกนะคะ ก็คือนางเงือกนั่นแหละ คือเป็นอะไรที่แบบมีความสวยมีเสน่ห์อะไรแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานของการดึงดูดกัน อันนี้เป็นกุญแจสำคัญที่เขาจะให้กับคุณ เขาพร้อมที่จะไขกุญแจพิเศษเนี่ย มีกุญแจพิเศษที่จะมาไขให้กับคุณนะเนี่ยนะคะ กุญแจพิเศษ อักษรนี้ขึ้นมา ชื่อนามสกุลหรือชื่อเล่นอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆตัว W นะคะ หมดแล้ว มานี้เลย จงน้อมรับเอาไปเลยนะคะ สมหวังในความรัก พร้อมเฉลิมฉลองไหม พร้อมก็จัดเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ พลังงานของความร่ำรวย ความสุขอย่างเปี่ยมล้น และพารวยด้วยนะ ได้รับชัยชนะซึ่งกันและกัน จึงน้อมรับออกไปพลังงานดีๆนี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน หรือชาวราศีเมถุนที่น่ารักทุกคน มีความสุขกายสบายใจสมหวังนะคะ พบเจอคู่ที่ดีสมหวังและลงเอยกับผู้ที่พากันร่ำรวยเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่มีฐานะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำการทำงานเอาการเอางานด้วยนะคะ ลงเอยไปในทางที่ดีสมหวังในความรักแท้นะคะ แฮปปี้และเบิกบาน สดใสและรวยและก็รวยอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอรักแท้คู่ชีวิตคู่บารมีกันทุกคนนะคะ คู่ที่จะมาพากันรุ่งเรืองและร่ำรวยไปด้วยกัน ก่อนจะไปลีลาสักหน่อยนะคะ ลีลาจัดใหม่2 ชั่วโมง <laughs> จัดไปใหม่2 ชั่วโมงนะทุกคน <laughs> จะได้เห็นแบบสวยๆงามๆนะคะ เนี่ยพลังงานดีมากค่ะเพื่อนๆ ดีแบบดีสุดๆเลยอะนะคะ จึงน้อมรับเอาไป คือพลังงานดีจนไม่รู้จะบอกว่าดียังไงแล้วเนี่ยนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายกับเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีเมถุนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ